สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
ก๋วยเตี๋ยวไหม ผมเลี้ยง ก็ผมเลี้ยงอีกไงอันนั้นก็คือเก็บไว้ไงไว้กินอย่างอื่นกินไหม คุณลุงกินไหมครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า ลุงกินข้าวยังครับ กินก๋วยเตี๋ยวไหม กินก๋วยเตี๋ยวไหม ผมเลี้ยง ก็ผมเลี้ยงอีกไงอันนั้นก็คือเก็บไว้ไงไว้กินอย่างอื่นกินไหม คุณลุงกินไหมครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า เอาอะไรลุงมาเดี๋ยวหนูจ่ายให้ เดี๋ยวหนูจ่ายเอง
ผมก็อยู่แถวเนี้ย ขี่จักรยานเก็บของแล้วก็ไปขาย เนี่ยผมก็อยู่นี่แหละแถว
เอาเลยครับ นี่ครับไม่เอาช้อนเหรอลุงช้อนอยู่นี่ ครับ ครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมทานข้าวให้อร่อยครับ คุณลุงสวัสดีครับคุณลุงใส่เสื้อไซส์อะไรครับ ใส่เสื้อไซส์อะไรครับพอดีผมขายเสื้อแล้วผมมาเอาเสื้อมาแจกวันปีใหม่ครับ เสื้อ
L กับเบอร์ M
M กับ L ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วนะ
M L เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ M L นี่ครับสวัสดีปีใหม่นะครับคุณลุง ผมไม่เอาเงินให้ ให้ฟรีให้ฟรี
ขอให้มีความเจริญเจริญันะโชคดีนะโชคดีนะ
คร บ ครับครับ ลุงกินข้าวยังครับ กินก๋วยเตี๋ยวไหม กินก๋วยเตี๋ยวไหม ผมเลี้ยง ก็ผมเลี้ยงอีกไงอันนั้นก็คือเก็บไว้ไงไว้กินอย่างอื่นกินไหม คุณลุงกินไหมครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า เอาอะไรลุงมาเดี๋ยวหนูจ่ายให้ เดี๋ยวหนูจ่ายเอง
ผมก็อยู่แถวเนี้ย ขี่จักรยานเก็บของแล้วก็ไปขาย เนี่ยผมก็อยู่นี่แหละแถว
เอาเลยครับ นี่ครับไม่เอาช้อนเหรอลุงช้อนอยู่นี่ ครับ ครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมทานข้าวให้อร่อยครับ คุณลุงสวัสดีครับคุณลุงใส่เสื้อไซส์อะไรครับ ใส่เสื้อไซส์อะไรครับพอดีผมขายเสื้อแล้วผมมาเอาเสื้อมาแจกวันปีใหม่ครับ เสื้อ
L กับเบอร์ M
M กับ L ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วนะ
M L เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ M L นี่ครับสวัสดีปีใหม่นะครับคุณลุง ผมไม่เอาเงินให้ ให้ฟรีให้ฟรี
ขอให้มีความเจริญเจริญันะโชคดีนะโชคดีนะ
คร บ ครับครับ